นี่ครับระบบ Solar Cell ที่ติดที่ ห้องเช่าที่ลำปางนะครับ ทำขึ้นมาใหม่ห้องหนึ่ง ตอนนี้ไฟเปิดเต็มระบบ นะครับ ห้องนี้ทำไฟไว้ไม่เยอะมากก็จะมีไฟเพดาน สองดวง สองหลอดนะครับ ข้างนอก ข้างนอกมีอีกหนึ่งหลอด นะครับ มีในห้องน้ำอีก ห้องน้ำอีกหนึ่งหลอด นะครับ มีข้างนอก ข้างนอกอีกหนึ่งหลอดนะครับ ระบบจะเป็นแผงสามร้อย สี่สิบวัตต์ สามสิบเก้าโวลต์ลงมานะครับผ่านจากฝ้าเพดานข้างบน ลงมาที่เบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ จาก Solar Cell มาเช่ามาเข้าที่ Control Charger นะครับจาก Control Charger ก็ มาที่แบตมาที่ เบรกเกอร์ก็ไปที่แบตนะครับ แบตผมใช้สองลูกอนุกรมกันเป็นยี่สิบสี่โวลต์ นะครับก็จะมี Control Charger ตัวนี้ นะครับทำหน้าที่ในการชาร์จ แบตเตอรี่แล้วก็ ปล่อยไฟเลี้ยงนะครับก็จะมีอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่งเป็น ตัวนี้ตัวใหม่เป็น pure sine wave แล้วนะครับ ตัว ป้ายเขาเขียนว่า สามพัน วัตต์นะครับยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เนื่องจากแผงเราเป็นสามร้อยยี่สิบวัตต์ นะครับแล้วจ่ายไฟมาสามสิบ กว่า โวลต์นะครับเราก็เอามาชาร์จแบตสองตัวดีกว่าแบตเก่าผม พังไปแล้ว นะครับอันนั้นชาร์จเพียงตัวเดียวก็บวมเลยใช้เวลาไม่นานนะครับตัวนี้ก็ลองตัวใหม่ดู พ่วงกันสองตัวอนุกรมกันสองตัวเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จ่ายไฟมาเลี้ยงไฟในบ้านผ่านเบรกเกอร์ เอ ซี ตัวนี้ นะครับตอนนี้ก็เปิด ไฟ ทุกตัวในบ้าน นะเปิดไฟทุกตัวในบ้าน ช่วงกลางวันนะครับ ก็จะเห็นว่า มีไฟเข้ามาที่ นะครับ ที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ นี่ ยี่สิบเก้าจุดหก โวลต์ นะครับอันนี้เป็น แบตเตอรี่ไปที่โหลดจริงๆผมไม่ได้ต่อโหลดมันจะเป็นเป็นโหลด ดี ซี ตรงนี้นะครับไม่ได้ต่ออยู่เขาบอกว่า ยี่สิบห้าจุดสี่ โวลต์แต่ไม่ได้ต่อ นะครับ เป็น off ยี่สิบ โวลต์ เวลาเปิดไฟทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ไปที่หลอดไฟเป็น auto นะครับ อันนี้ จากแบตเตอรี่ไปที่โหลดนะครับ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับกำลังชาร์จอยู่ นะครับกำลังชาร์จอยู่ ยี่สิบเก้าจุดหก โวลต์ ดูแบบเป็นไงมั่ง ก็โอเคนะไม่อุ่น แบตจะเป็นเจ็ดสิบ แอมป์อาวร์สองตัวนะครับรวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแอมป์อาวร์ ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน นะครับ ก็ลองใช้ดูก่อน นะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อคืนลองเปิดทั้งคืนก็อยู่ได้ตลอดทั้งคืนนะครับ เปิดไฟหน้าหลัง มาถึงตอนเช้า นะครับดวงหน้าดวงนี้ดวงหลังดวงนี้ดวงหน้า นะครับข้างนู่นนะครับก็อยู่ได้ตลอด ทั้งคืนนะครับมาตอนเช้าก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับ อันนี้บรรยากาศหน้าบ้านนะครับมีร้าน ขายไก่ทอด นะครับอยู่ข้างหน้าร้านขายกับข้าว มีร้านขายเบียร์เบียร์วุ้น ร้านก๋วยเตี๋ยว จริงๆใจผมแค่เป็นร้านเสริมสวยนะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าคนเช่าให้มาทำอะไร นะครับ ก็เลยทำ ประตูเหมือนคล้ายๆบ้าน นะครับมีประตูกระจกข้างหลังวิว สวน นะครับวิวสวยบ้านผม นะครับอากาศลมสบายนะครับเข้าทางด้านหลัง นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ